สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่
มารีนาเบย์แซม
โอเชียนมารีนานะที่พัทยานะคะแล้ววันนี้เราจะมาลงเรือยอชต์อามิโก้กันนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ อ่ะที่ขึ้นเรือนะคะ เข้าไปเลย เรือของเรานะคะในวันนี้นะคาตามารันอามิโก้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรม fishing แล้วก็มีพายเรือคายักด้วยนะที่เกาะคามนะจ๊ะ ด้านในก็จะเป็นห้องแอร์นะคะทุกคน แอร์ นี่นะคะเขาเอาตัวล่อเป็นปลาหมึกนะ กิจกรรมตกปลานะคะ เราจะทำบาปขึ้นไหม
อ่าลงมาเป็นเหยื่อ
ต้องยังไงนะคะ
เราใช้แบบในคลองอ่ะ มีพี่เขามีพี่เขาทำ แล้วก็ต่อ ก็ต่อมันแล้วก็
เหมือนจะได้แล้ว คือลงหย่อนปุ๊บได้ปั๊บ เออเออบอสเก่งอ่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะมีแบบเบ็ดตกปลาแล้วก็แบบรอกนะ เนี่ยหมุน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 กันอยู่นะคะ
แล้วพี่หรือเปล่า ทำไมมันถึงใส่
ผ้าขนหนูเรามีให้พร้อม
ไม่ต้องใช้ของตัวเอง
อ่า เสื้อชูชีพนะคะ เรามีให้พร้อมนะ เตรียม เล่นคายักเล่นน้ำกันได้เลย
นี่คือกิจกรรมพายเรือคายัก
ค่ายักษ์หรือคายักษ์
คายัก
นี่นะคะ ลงแล้วคายักนะ ตรงที่เราจอดอยู่ตรงนี้เรียกว่าจุดอะไรนะคะ เกาะครามใช่ไหมคะ โอเค
เนี่ยบอกให้หมาถาม
นี่นะคะ เราจะเอาเรือยางลงแล้วนะคะ นี่นะคะ เรือยางพาไป snorkel นะคะ ที่จุดที่มีปะการังสวยๆนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ หมูไก่ใช่ไหมคะ สมาชิกเรือทั้งลำของเรานะคะ สามสิบห้าคนตกมาได้ประมาณ เอ่อ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณ สิบสองตัวนะคะทุกคน เราจะมาแล่เป็นซาซิมินะคะ
แม่ปลาแดง
นี่ สุดสุด อันนี้คือปลาสดๆที่เราตกเมื่อตะกี้นี้ได้ทั้งหมด กี่กิโลคะพี่
ไม่ถึงฮะ
ประมาณ
ประมาณครึ่งโลฮะ
ร้อย ร้อยโลใช่ไหมคะ อ่านี้นะคะทุกคน
แม่ง่วง
ซาซิมิ แซลมอนแห่งเกาะคราม
ไม่เอาเลือดนะ เลือดเลือดเลือดคนหัน
ไม่มีฮะไม่มีฮะ
นี
ปลา
่
นิ้วไปด้วย
ก็ไม่มีฮะ
ทริปของเรานะคะก็จบลงแล้วนะคะ เรากำลังจะถอยเรือเข้าสู่ที่จอดนะคะทุกคน